สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับทุกท่านของอาจารย์ณรีนะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันนะคะ ในการทำคลิปพิเศษดวงความรักของคนโสดครึ่งปีหลัง 2567 ค่ะ เป็นคิวของชาวธาตุลมนะคะธาตุลมกุมมิถุนแล้วก็ตุลนะคะ มาลุ้นกันนะคะว่าพลังงานความรักคนโสดจะเป็นยังไงนะคะสำหรับวันที่ในการแบ่งราศีนะคะ ดูได้ทั้งแบบลัคนาแล้วก็ราศีนะคะ อาจารย์จะแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทย แต่ว่าถ้าเกิดใครที่แบ่งตามแบบไหนแล้วดูแล้วตรงก็ให้เอาตามพลังงานของคุณนะคะ เพราะว่าตรงนี้เป็นการอ่านดวงความรักในภาพรวมค่ะ เป็นดวงรวมๆนะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครทั้งนั้นนะคะ เพราะนั้นอาจจะตรงกับคุณนะคะ ตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่ตรงกับบางคนก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นโปรดดูแบบใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ อาจารย์จะอ่านตามไพ่ที่ขึ้นมาเท่านั้นนะคะ ส่วนใครจะดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาได้ค่ะ nareelada 65 นะคะ รายละเอียดค่าครูอยู่ภายใต้ชื่อคลิปนี้นะคะ มาลุ้นกันนะคะ ชาวธาตุลมว่า จะเป็นยังไงบ้างนะคะ กับเรื่องราวความรักของคุณในครึ่งปีหลังนะคะเร็วมากครึ่งปีหลังแล้วนะคะ แป๊บเดียวผ่านไปจะครึ่งปีแรกแล้วนะคะ ใครยังไม่ทำอะไรก็รีบทำเข้านะคะ ใบแรกคุณได้ receive นะคะ คนโสดชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลนะคะอาจารย์ว่ามีคนที่แบบยื่นข้อเสนอมีคนสมัครเข้ามานะคะ บางคนเนื้อหอมมากๆนะชาวธาตุลมนะคะ มีคู่แข่งด้วย <laughs> นะคะ ไม่ใช่ยื่นมาคนเดียวด้วยเห็นไหมproof นะคะ แต่คุณจะมีการพิสูจน์นะคะ ว่าใครที่เหมาะสมใครที่คู่ควรกับคุณนะคะ ใครที่แบบ คุยด้วยคบด้วยแล้วแฮปปี้แล้วมีความสุขแล้วมันไปด้วยกันได้ในหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณชอบที่คุณถนัดแล้วคุณอยากที่จะแบบว่ามีความสุขกับคนที่คุณรักในอนาคตนะคะ Show me นั่น <laughs> นะคะ ทำให้ฉันเห็นสิว่าคุณจริงใจกับฉันทำให้ฉันเห็นสิว่าคุณรักฉันนะคะทำให้ฉันเห็นสิว่าคุณต้องการพัฒนาความสัมพันธ์ที่จริงจังกับฉันนะคะ หรือแสดงให้ฉันเห็นว่าคุณเป็นคนที่แบบว่ามีอนาคตที่ดีนะคะ พร้อมที่จะมีอนาคตร่วมกันนะคะ ว้าว อาจารย์ว่า ทางเดินแห่งความรักของชาวธาตุลมนะคะ กำลังเริ่มเปิดแล้วนะคะ ฟ้า โชคชะตาจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะส่งนะคะ คนดีๆเข้ามาให้กับคุณแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย มันยังไม่ถูกใจนะจะว่าครึ่งปีหลังมีลุ้นมากๆนะคะ Trash นะคะ discarding นะคะ throwing out มีใครที่ไม่ใช่ คุณไม่รีรอเลยนะคะ ที่จะ โยนคนที่ไม่ดีออกไปจากชีวิตของคุณนะคะ ชาวธาตุลมนะคะ เหมือนกับว่าบางทีที่เข้ามาแล้วดูแววแล้วโอ้โหเจ้าชู้ ดูแววแล้วไม่จริงใจดูแววแล้วหวังผลประโยชน์นะคะ เนี่ยไม่รีรอเลยทิ้งลงถังขยะไปเลยนะคะ ประสบการณ์ในเรื่องราวชีวิตเรื่องราวความรักของชาวธาตุลมเนี่ยมันมีมากขึ้นนะคะ เพราะนั้นคุณจะไม่หลงกลใครง่ายๆแล้วนะคะ ใครที่แบบว่าแกล้งทำเป็นดีทำไปทำมาอุ้ยเดือดร้อนเรื่องเงินอย่างงู้นอย่างนี้นะคะ เอ้าญาติคุณไปไหนเพื่อนคุณไปไหนนะทำไมมาขอยืมเงินกับเราคนที่เพิ่งรู้จักกันไม่กี่อาทิตย์ไม่กี่เดือน <laughs> นะคะ บล็อกเลยทิ้งเลยนะลงถังขยะไปเลยสแคมเมอร์แน่ๆนะคะ ไม่รีรอแล้วไม่ลังเลแล้วไม่เสียใจไม่อะไรทั้งนั้นนะคะ มี ใบที่3ว้าวอันนี้แหละนะคะโปรเจกต์นะคะ คุณจะเลือกคนที่โปรเจกต์ก็คือเหมือนกับดูมีอนาคตที่ดีนะคะ ดูเหมือนกับว่ามันมีหนทางที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปร่วมกันจริงๆนะคะ จากคุยกันวันละเล็กวันละน้อยนะคะ สู่ความสัมพันธ์ที่ มั่นคงยั่งยืนนะคะ ไปสู่สัปดาห์ ไปสู่เป็นเดือน ไปสู่เป็นปี ไปสู่ future การมีอนาคตร่วมกัน โอ้โห พลังไพ่สดใสมากนะคะ ชาวธาตุลมอาจารย์ว่าคุณจะสามารถสกรีนคนที่ไม่ใช่ออกไปจากชีวิตของคุณได้แล้ว คนที่ใช่จะเข้ามาแล้วเข้ามาแบบโปรเจกต์ก็คือเข้ามาแบบ ดูแล้วมีความฝัน มีอนาคตร่วมกัน มีอะไรที่อยากทำร่วมกันนะคะ หรืออาจจะมีโครงการที่เราจะได้ไปรู้จัก บ้านเขาครอบครัวเขา เขาอาจจะเป็นคนไกลต่างถิ่นแดนไกลต้องเดินทางไปมาหาสู่กันต่างจังหวัดต่างประเทศอะไรนี้ก็ได้นะคะ ดูดีนะตรงนี้นะคะ แล้วเหมือนกับมันเป็นความรักที่คนโสดชาวธาตุลมคุณคิดถึงความมั่นคงอ่ะ เหมือนคุณแบบต้องการคนที่มาแบบจริงจังไม่ได้มาเล่นๆ เพราะคุณจะไม่เล่นแล้วนะคะ หลายคนรู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องลงเอยกับใครสักคนหนึ่งนะคะ เพราะนั้นรักครั้งนี้สกรีนอย่างดีมากๆ เลือกเฟ้นนะคะ เฟ้นหาคัดสรรอย่างดีมากๆนะคะ คนโสดชาวธาตุลม เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะว่าเรื่องราวจากไพ่ทาโร่จะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวจะขอเก็บออกดีกว่านะคะ เพราะว่าไพ่ <laughs> ใบใหญ่มาก น่าจะไพ่สวยนะอาจารย์ชอบนะคะ เป็นสีพาสเทลนะคะ ชุดนี้นะคะ อ่ะ มาลุ้นกันนะคะ ว้าว Judgment นะคะ อะไรที่ไม่ใช่จบไปนะคะ คุณจะได้รับข่าวดีนะคะ หรือคุณจะได้พบกับโอกาสดีๆในการที่จะเจอกับใครสักคนนะคะ บางคนเจอแบบฟุกๆ เจอแบบปาฏิหาริย์มากๆ เจอเหมือนกับอยู่ดีโชคชะตา ฟ้าก็ส่งเขาเข้ามาในคืนวันที่เงียบเหงา แล้วเปลี่ยนวันที่เงียบเหงา เป็นวันที่เต็มไปด้วยสีสัน เป็นวันที่สดใสในชีวิตของคุณก็ได้นะคะ Judgment นะคะใครที่อธิษฐานขอน่าจะได้สมดังที่คุณอธิษฐานแล้วนะคะชาวธาตุลม มาดูกันต่อนะคะ อัศวินดาบนะคะเป็นพลังงานของชาวธาตุลมหรือ มีชาวธาตุลมด้วยกันเองนะคะกลุ่มมิถุนตุลที่เข้ามาในชีวิตของคุณก็ได้ ลมกับลมนะคะ ทีนี้เรามาดูกันต่อ มีไพ่10ถ้วย พลังงานดีนะเดี๋ยวขอดูต่อนะคะ มีไพ่ของครอบครัวเข้ามาแล้ว ราชินีถ้วยค่ะมีพลังงานชาวธาตุน้ำนะคะมีนกรกฎพิจิกเข้ามาด้วยนะคะ8เหรียญค่ะ มีไพ่ของ5เหรียญนะคะ เอาอะไร มีไพ่ของราชินีดาบค่ะ ขออีกหนึ่งใบดีกว่า และมีไพ่ของ8ถ้วยนะคะ พลังงาน ที่ขึ้นมาตรงนี้นะคะจะรู้สึกว่า judgment นะคะพลังงานใบแรกก็คือในเรื่องของไพ่ของ เป็น บางคนก็เรียกเป็นไพ่เวรกรรมเป็นไพ่อะไรแบบนี้ก็ได้แต่ว่าคือโดย เมนหลักของไพ่นะคะเป็นไพ่ของการได้รับสิ่งดีๆนะคะ ชีวิตโสดที่เงียบเหงามืดมนหม่นหมองของคุณเนี่ยกำลังจะมีคนดีๆที่เข้ามานะคะแล้วคนคนนี้10ถ้วยแล้วก็ราชินีถ้วยนะคะเขาดูอบอุ่นเขาดูอ่อนโยนนะคะ เขาดูเป็นคนที่เข้าอกเข้าใจนะคะบางทีอาจจะเป็นคนที่ดูมีอายุมากกว่าคุณหรือเป็นคนที่ดูเป็นผู้ใหญ่มากกว่าคุณนะคะเป็นคนที่จิตใจดีมากนะคะเป็นคนที่10ถ้วยกับราชินีถ้วยเป็นคนที่อาจจะมีคนที่รักเขามากนะคะถ้าเกิดเขาเป็นคนที่ทำงานอยู่ก็เป็นคนที่แบบมีทั้งเจ้านายลูกน้องนะคะเพื่อนร่วมงานรักเขามากๆเป็นคนที่แบบพูดจาดีมีน้ำใจกับคนอื่นนะคะ จิตใจเป็นแบบพ่อพระแม่พระนะคะแล้วก็ ชอบ รักดูแลคนอื่นนะคะ เหมือนคุณได้พบกับพลังงานที่มันดูเย็นๆนะคะเป็นพลังงานที่ดูแบบอบอุ่นสบายๆนะคะเมื่อคุณได้พบกับเขานะคะบางทีเนี่ยความเป็น10ถ้วยการได้รู้จักกันระหว่างคุณกับเขามันอาจจะมาจากเกี่ยวข้องกับ คนรู้จักนะคะ คนในครอบครัวนะคะ แนะนำนะคะ หรือว่า เขาอาจจะรู้จักกับคุณพ่อคุณแม่ของคุณนะคะ หรือเป็นคุณครูของลูกคุณ นะ <laughs> คะ ถ้าคุณเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ อาจจะ รู้จักกับพี่ชายของคุณ พี่สาวของคุณ หรืออะไรบางอย่างนะคะ หรือว่าเป็นเพื่อนของเพื่อนใน Facebook ใน Instagram ที่อาจจะเหมือนกับเห็นโปรไฟล์ของคุณแล้วก็ มันมีต่อมเอ๊ะอะไรบางอย่างที่ทำให้เหมือนกับว่าเขาอาจจะทักมาหรือให้คนที่เขารู้จักเนี่ยช่วยแนะนำให้คุณรู้จักกับเขาก็ได้นะคะ ความเป็น8เหรียญนะอาจารย์ว่าคนนี้เป็นคนที่แบบ ค่อนข้างทำงานหาเงินนะคะ เขาอาจจะมีชีวิตที่เรียบง่ายก็ได้นะคะ บ้านที่ทำงานนะคะ เพื่อนฝูงครอบครัวคนสนิทนะคะ เป็นคนที่ดูมีความรับผิดชอบสูงก็ได้นะคะ เหมือนกับตอนแรกอะนะคะ 5เหรียญอะคุณอาจจะรู้สึกว่าเขาก็ ดูเหมือนกับ เป็นคนขี้สงสารนะคะ หรือเป็นคนขี้เกรงใจคนมากๆก็ได้ ตอนแรกคุณอาจจะเหมือนกับว่า เฉยๆ นิ่งๆกับเขาก็ได้นะคะ แต่เหมือนกับว่าเมื่อคุณได้คิดทบทวนนะคะ ถึงเรื่องราว ถึงปัญหาความรักของคุณที่คุณอาจจะเคยจากมาในครั้งก่อนเนี่ย คุณก็รู้สึกว่าบางทีคุณอาจจะนิ่งเกินไป คุณอาจจะเย็นชาเกินไปนะคะ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าคนนี้แหละ ที่เหมือนกับพอเข้ามาแล้วเนี่ย มันมีอะไรบางอย่างที่คุณขาดไปนะ ชาวธาตุลมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะว่ายังไงดี ดูกันต่อนะคะ เรื่องราวกำลังสนุกเลยนะคะ Love Story ของชาวธาตุลมคนโสดตรงนี้ มีไพ่ ว้าว 6ไม้เท้าด้วย <laughs> มีไพ่ของ7ไม้เท้านะคะ ตรงนี้ไพ่สลับตัวตนกันได้นะ หนึ่งดาบค่ะ มีไพ่ของ โอ้ ราชาถ้วยด้วย เมื่อกี้คุณได้ราชินีถ้วยนะคะ ราชาไม้เท้าค่ะ มีพลังงานชาวธาตุไฟเข้ามาด้วยนะคะ เมษสิงห์ธนูค่ะ ว้าว The Star ค่ะ มีไพ่ของ Tower นะคะ และอัศวินเหรียญค่ะ โอ้มีครบเลยนะคะ ชาวธาตุดิน มังกรพฤษภกันนะคะ คนคนนี้นะคะ 7ไม้เท้า เหมือนเขาเข้ามาแบบเรื่อยๆนะคะ มีความสม่ำเสมอ จนเหมือนกับ6ไม้เท้าอ่ะ เขาเอาชนะใจของคุณได้นะคะ เอาใจไปเลยนะคะ มอบชัยชนะให้นะคะ เหมือนกับ เขาทำให้คุณรู้สึกมั่นใจในความรักครั้งนี้นะคะ 1ดาบ คุณกล้าที่จะตัดสินใจ คุณกล้าที่จะไปต่อกับเขานะคะ เหมือนเขาช่วยทำให้คุณเป็นคนที่ดูอบอุ่นอ่อนโยนมากขึ้นนะคะ มีความมุ้งมิ้ง มีความโรแมนติกตามมา ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ มันอาจจะไม่ค่อยหวือหวานะคะ ในความรักที่อาจจะคบกัน ตอนแรกมันอาจจะมาในฐานะของแบบการเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน แต่ทำไปทำมามันอบอุ่น มันรู้สึกดี มันเป็นอะไรที่ดูมั่นคง ดูจริงใจ ทำให้คนเหมือนกับว่าเขาเข้ามาเติมเต็มอะไรหลายๆอย่างนะคะ ที่มันขาดหายไปจากชีวิตของคุณนะคะ เช่นการใส่ใจดูแลความรู้สึกของคุณรายละเอียดในเรื่องเล็กๆน้อยๆที่คุณอาจจะไม่เคยคิดถึงมัน แต่ว่า พอคุณได้รับการใส่ใจตรงนี้นะคะ ราชาถ้วยเนี่ย มันเป็นอะไรที่น่ารักแล้วก็แสนดีมากๆนะคะ แถมเขายังเป็นคนที่เวลาทำงานก็จริงจังจริงจังกับงานมากๆนะคะ เนี่ยราชาไม้เท้าหรือเป็นคนที่แบบมีอนาคตไกล เป็นคนที่แบบ สามารถก้าวหน้าในหน้าที่การงานได้นะคะ คนนี้เหมือนกับว่าเวลาที่เขาทำงานความเป็นราชาไม้เท้าคือเป็นคนที่แบบว่าดูนิ่งๆ ดูน่าเกรงใจนะคะ แต่เป็นคนที่ไม่ใช่คนที่ดุหรือเป็นคนที่แบบก้าวร้าวนะคะ เป็นคนที่แบบค่อยๆคิดค่อยๆพูดอะนะคะ เป็นคนที่ดูเหมือนกับมีความละเอียดรอบคอบนะคะ แล้วก็มีความเป็นผู้นำที่ดีอยู่ในตัวนะคะ คุณรู้สึกเหมือนกับว่า ตอนนี้นะคะ ความรักของคุณนะคะ ที่คุณจะได้พบในอนาคตเนี้ยนะคะ มันเต็มไปด้วยความหวัง แต่คุณกลัวเหลือเกินนะคะ Tower ว่าความรักครั้งนี้มันจะเกิดปัญหาเกิดอุปสรรคอะไรขึ้นมาหรือเปล่า เดี๋ยวอาจารย์ขอขยาย Tower ให้นะคะว่ามันคืออะไร เก้าดาบ มันอาจจะมาจากความคิดความกังวลจิตตกของเราเองนะคะ คิดไปก่อนล่วงหน้า นะคะ คิดไปเองฝ่ายเดียว มันไม่ได้มีอะไรที่ไม่ดีเกิดขึ้น แต่ว่า ความที่เราอาจจะมีเรื่องราวความรักที่ร้ายๆในอดีตที่ทำให้เราแอบกังวลไปนะคะ เพราะว่า The Star เหมือนกับความรักครั้งนี้ มันทำให้คุณเต็มไปด้วยความหวังความรู้สึกว่า อยากให้เขาเป็นความรักที่ได้ลงเอยกับคุณ เป็นความรักครั้งสุดท้ายของคุณก็ได้นะคะ แล้วกลัวว่าจะมีอะไรที่ทำให้มาแย่งเขาไปนะคะ หรือความรักของคุณกับเขาเนี่ยอาจจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นนะคะ เดี๋ยวขอคำแนะนำจากไพ่ดูก่อนนะคะว่ายังไง มีไพ่ของ8ดาบ ว้าว Magician นะคะ เหมือนกับไพ่บอกว่านะคะ8ดาบ อะไรที่เรายังไม่รู้นะคะ อะไรที่มันยังไม่ได้เกิดขึ้นนะคะ Magician นะคะ ขอให้อย่าเพิ่งไปคิดกับมันนะคะ ขอให้ใช้สติปัญญานะคะ ขอให้ใช้ความคิดที่ดีของเรานะคะ ความคิดที่กลั่นกรองออกมาจาก อาจจะเป็นเรื่องของ การฝึกสติหรืออะไรบางอย่างก็ได้นะคะ หรือให้เชื่อในเซนส์ที่ดีของคุณ ถ้าคุณรู้สึกว่าคนนี้ใช่นะคะ ยังไงก็ใช่นะคะ อารมณ์แบบนี้นะคะ เพราะนั้นอะไรที่ยังไม่เกิดอย่าไปคิดมาก่อนล่วงหน้านะคะ ไม่งั้นอาจจะทำให้คุณจิตตกแล้วก็กังวลนะคะ กลัวว่าเฮ้ย ถ้าเกิดความรักครั้งนี้เป็นรักทางไกลอ่ะ มันจะไปกันได้ไหม มันจะลงเอยกันได้ไหม หรืออะไรหลายอย่างที่บางทีเรา ใส่สีเติมแต่งไปนะคะ จนจิตมันตกจนว้าวุ่น <laughs> จนแบบว่าทำให้เกิดปัญหาขึ้นมาได้นะคะ มีไพ่ของอัศวินเหรียญนะคะ เหมือนกับว่าเขาก็ยังคงเดินหน้ามาในความสัมพันธ์นี้นะคะ หรือเขาอาจจะชอบซื้อนู่นซื้อนี่มาฝากคุณนะคะ ไป นู่นเปนี่ให้คุณเยอะแยะมากมายก็ได้นะคะ ชาวธาตุลม เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ คนโสด ขอดูบทสรุปความรักของคนโสดในช่วงเวลาของครึ่งปีหลังนี้ด้วย เก็บไม่หมด <laughs> มีไพ่ของ5ไม้เท้านะคะ ราชินีไม้เท้าค่ะ มีไพ่ของเด็กถือเหรียญนะคะ 10ดาบ อัศวินดาบนะคะ 1ไม้เท้าค่ะ ว้าว 2ไม้เท้าพลังงานดีดีมากนะคะ โอเค เข้าใจแล้วนะคะว่าพอไพ่ขึ้นมาตรงนี้นะคะ 5ไม้เท้า แสดงว่าบางคู่นะคะ มันอาจจะ มีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนอะไรด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ นั่นหมายความว่าอาจจะเป็นคนรักของคุณที่เขาอาจจะแยกกันอยู่กับคนของเขานะคะ แต่อาจจะเหมือนกับบางคนเนี่ยมีเรื่องราวของการที่ยังไม่ได้หย่าขาดตามกฎหมายนะคะ มันก็เลยมีแบบปัญหาคาใจที่ทำให้คุณคิดมากที่คุณกังวลเมื่อสักครู่นี้นะคะ ขึ้นมานะคะ หรือเขาอาจจะมี ลูกเราต้องการแบบว่าขอสิทธิ์ในการเลี้ยงดูลูกหรืออะไรบางอย่างก็ได้นะคะ มันเหมือนกับคุณก็คอยให้เขาแก้ไขปัญหาตรงนี้ให้จบก่อน10ดาบจบไหมจบนะคะจบแต่มันอาจจะจบแบบว่า บางคู่อาจจะเหมือนกับตกลงกันไม่ได้ต้องมีคนมาไกล่เกลี่ยบางคู่อาจจะต้องขึ้นลงขึ้นศาลหรือเปล่านะคะ10ดาบตรงนี้นะคะแต่ว่าพอจบไปแล้วนะคะคุณนี่คือแบบเป็นคนที่คอย support คอยอยู่เคียงข้างเขานะในช่วงเวลาที่เขามีปัญหานะคะหรือถ้าเป็นไพ่สลับตัวตนกันเขาก็ เข้ามาช่วยเหลือคุณนะคะในช่วงเวลาที่คุณเจอปัญหาอุปสรรคต่างๆนะคะหลังจากที่10ดาบเคลียร์ปัญหาทุกอย่างจบแล้วนะคะความรักของคุณกลับมามั่นคงมากนะคะ1ไม้เท้าได้เริ่มต้นใหม่นะคะหรืออาจจะมีเกณฑ์ได้แต่งงานนะคะเนี่ย2ไม้เท้าอุปสรรคผ่านพ้นแล้วนะคะได้อยู่เคียงข้างกันแล้วสมใจแล้วนะคะ ใครที่อาจจะเป็นรักทางไกลก็อาจจะตกลงกันได้แล้วว่าจะมาเริ่มต้นใหม่นะคะที่ประเทศเขาประเทศเราจังหวัดเขาจังหวัดเราหรืออะไรบางอย่างนะคะ1ไม้เท้า2ไม้เท้านะคะมีเกณฑ์ที่ปัญหาทุกอย่างแก้ไขไปได้แล้วคุณสองคนจะได้สมหวังในที่สุดนะคะชาวธาตุลมนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะแล้วก็อย่าลืมช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับช่องของอาจารย์ณรีทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะหรืออะไรที่เขาจะทำให้คุณมีอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างนะคะ โอ้ย Amazing มากว่าเปิดมาเป็น Judgment เขารู้สึกว่าถูกชะตากับคุณตั้งแต่แรกพบเลยก็ได้นะคะ Judgment นะคะ ไพ่ชุดนี้น้องแมวน่ารักมากเลยนะคะ ว้าว The Sun ด้วย ทำไมเขารู้สึกดีกับคุณมากๆโอ้โห เขาเชื่อมั่นมากๆเลยนะว่า เขาได้พบกับคนที่จะมาเป็นคู่ หรือเป็นความรักครั้งใหม่ของเขาแล้วนะคะนั่นก็คือคุณนั่นเองนะคะชาวธาตุลมนะคะ ไพ่สองถ้วยคือไพ่ของคู่แท้นะคะคู่แท้ทางจิตวิญญาณก็ได้นะคะเหมือนเขารอคอยใครสักคนหนึ่งเขาตามหาใครสักคนหนึ่งมานานแล้วนะคะ คนที่ มีอะไรในสิ่งที่เขาไม่มีหรือในสิ่งที่เขาขาดไปแล้วคุณนั่นแหละนะคะที่เมื่อเจอกันแล้วเขาสัมผัสได้นะคะว่าคุณเป็นคนที่เขาตามหาเป็นคุณเป็นคนที่เขารอคอยมาตลอดคุณเป็นคนที่เป็นคู่บุญบารมีของเขานะคะความเป็นเดอะซันนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วมีธุรกิจมีหน้าที่การงานที่ดีแล้วนะคะชีวิตมั่นคงแล้วเหลือแต่เรื่องความรักนะคะที่เขารอคอยมาตลอดก็ได้นะคะแล้วเมื่อเขาได้เจอคุณ Judgment น่ะเขารู้ได้ด้วยเซนส์ของคุณนะคะว่าคุณคือคนที่แบบเขารอคอยมาตลอดนะคะเพราะว่า คุณเข้ากับเขาได้ดีมากๆนะคะเป็นพลังของการเติมเต็มซึ่งกันและกันนะคะเพราะนั้นเขาไม่รีรอนะคะที่จะทำทุกอย่างเพื่อให้ความรักระหว่างคุณกับเขาเนี่ยสมหวังนะคะได้มาอยู่เคียงคู่กันว้าว พลังงานสวยงามนะคะเดี๋ยวอาจารย์ขอดูความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาบ้างนะคะ ราชินีเหรียญนะคะ ก็อาจจะเป็นชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันก็ได้นะคะ เป็นคนใจดี เป็นคนสายเปย์สำหรับคุณก็ได้ ว้าว เป็นคู่กันจริงนะคะ จริงๆไพ่อยู่คนละที่คนละตำแหน่งนะ แต่มาเปิดเจอคือแบบคู่กันนี่คือแบบ Amazing มากนะคะ โอ้โห คุณรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่เตรียมความพร้อมทุกอย่างเลยนะคะ สำหรับเรื่องราวความรักระหว่างคุณกับเขาอะนะคะ เหมือนคุณอาจจะไม่ได้คาดหวังไม่กล้าที่จะฝันนะคะ ว่าจะได้เจอคนที่แบบเหมือนกับต้อง perfect ต้องสมบูรณ์แบบ ต้องเข้ากับคุณได้ดีขนาดนี้ แต่ว่าเมื่อคุณเจอเขามันเหมือนฝันจริงๆนะคะ เหมือนกับสิ่งดีๆของเขามากมายหลายอย่างอะนะคะ ที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน พอคุณได้รู้แล้ว โอ้โห มันเป็นอะไรที่คุณกับเขาเข้ากันได้นะคะ เหมือนเขาก็เป็นคนที่ขยันทำงานหาเงินนะคะเนี่ย แล้วชาวธาตุลมเองเนี่ย คุณก็ระดับราชาราชินีเหรียญเหมือนกัน คุณก็เป็นคนที่ขยันทำงานหาเงินมากๆนะคะ มองหาความมั่งคั่งร่ำรวยให้กับตัวเองให้กับครอบครัวของคุณ แล้วเขาก็เป็น แบบนั้นเหมือนกันนะคะ หรือว่าบางคู่นะอาจารย์เหมือนกับ คือมันเป็นอะไรที่แบบ นักธุรกิจเหมือนกันมาเจอกับนักธุรกิจด้วยกันก็ได้นะคะ มีความมั่งคั่งร่ำรวยด้วยกันก็มาเจอกันนะคะ หรือเป็นระดับหัวหน้าผู้บริหารก็มาเจอกันก็ได้นะคะ เนี่ย 7ถ้วยอ่ะมันเป็นอะไรที่ คุณเคยเลือกผิดมาแล้วนะคะ เลือกไปเจอถ้วยน้องงูมาแล้วนะ แต่ตอนเนี้ยนะคะ มันเป็นถ้วยอะไรที่แบบว่า คุณเลือกแล้วแบบ ได้ในสิ่งที่เป็นความต้องการของคุณอย่างแท้จริงนะคะ หรือคุณเจอคนที่รักสัตว์เหมือนกัน เจอคนที่ชอบความมั่นคงเหมือนกัน เจอคนที่ชอบลงทุน นะ <laughs> คะ ซื้อทองนะคะ ซื้อที่อสังหาริมทรัพย์เก็บไว้เหมือนกันนะ หรือคุณเจอคนที่ประสบความสำเร็จไว้เหมือนกัน นะคะ ชาวธาตุลมอาจารย์ว่า คนคนนี้แหละนะ ถ้าคุณเฝ้าอธิษฐานขอคุณจะได้เจอกับเขานะคะ คนที่จะมาเติมเต็มชีวิตคุณให้แฮปปี้มีความสุขแล้วก็ไปต่อกันได้นะคะ เป็นความรักที่มั่นคงยั่งยืนต่อไปนะคะ ชาวธาตุลมเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้ได้เจอนะคะ ขอให้คลิปนี้เป็นพลังงานของคุณนะคะ แล้วก็อย่าลืมช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ หรือใครจะกด Super Thanks มาเป็นค่าขนมแมวเลียให้กับน้องแมวนะคะ ก็ได้นะคะ ขอบพระคุณล่วงหน้าเลยนะคะ เรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ